นี่ครับไข่ชิฟฟ่อนของเจ๊เองครับไข่ชิฟฟ่อนไข่ชิฟฟ่อนครับเห็นไหมครับว่าหน้าตามันเหมือนขนมเค้กเลยถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยว่ามันเป็นไข่ชิฟฟ่อนเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้มูดี้ก็มีเมนูไข่นะครับมาฝากอีกแล้วครับระหว่างที่ โควิด -19 มานะครับแล้วตอนนี้เริ่มซาซาเรียกว่าประเทศเรานี่ก็ลดลงไปอยู่ระดับล่างๆครับเรียกว่าสบายใจกับโควิด -19 นะครับตอนนี้มูดี้ก็เลยคิดว่ามีเมนูไข่ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นเมนูไข่ที่ว่าแปลกๆนะครับเด็ดๆที่เพื่อนๆหาทานไม่ได้ทั่วๆไปครับอุ้ยสารพัดเมนูไข่ที่วันนี้มูดี้เตรียมมาครับอันแรกวันนี้ก็ไข่คือเรียกว่าไข่ชิฟฟ่อนครับหากรักชอบรายการครัวออนไลน์ครับเพื่อนๆฝากกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งกิ้งๆครับเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนเพื่อนนะครับอย่าลืมครับว่าครัวออนไลน์รอกำลังใจเพื่อนๆเสมอครับ ไข่ชิฟฟ่อนนี่เป็นลูกผสมระหว่างไทยกับฝรั่งนะครับเจ๊เองก็บอกว่าครัวชาววังก็จัดให้ครับกับเมื่อจะให้เป็นอินเตอร์หน่อยก็เป็นไข่ชิฟฟ่อนครับไข่ชิฟฟ่อนเนี่ย หน้าตามันก็ดูคล้ายๆขนมเค้กนะครับ แต่เคลือบด้วยไข่ครับไข่ห่อทั้งหมดเลยครับและวิธีการทำไข่ชิฟฟ่อนนี่เป็นไงเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไข่ชิฟฟ่อนนั้น
Okay.
เป็นยังไงถึงเรียกว่าไข่ชิฟฟ่อนนะครับไข่ชิฟฟ่อนนะครับก็มีนะครับทั้งกุ้งสดนะครับหมูบะช่อนะครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับยัดอยู่ในไข่นะครับแล้วก็ทอดฟูครับฟูที่ไม่เหมือนไข่ฟูทั่วไปที่เราเคยทานกันครับไข่ชิฟฟ่อนครับมันจะฟูฟ่องออกมาครับเหมือนขนมเค้กเลยครับถ้าไม่บอกนะครับเพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่าเนี่ย นึกว่าขนมเค้กครับแต่นี่ครับคือเมนูไข่ครับไข่ชิฟฟ่อนครับมันจะเด็ดมันจะแน่แค่ไหนนะครับดูเทคนิคนะครับของเจ๊เองที่พาครอบครัวครับว่าไข่ชิฟฟ่อนเนี่ยมันจะสร้างเรียกว่าสร้างแบบ ความหน้าตาน่ากินน่าลงตัวแค่ไหนนะครับลองดูนะครับว่าไข่ชิฟฟ่อนเนี่ยจะเด็ดสติแค่ไหนลองตามเจ๊เข้าไปดูที่ครัวครับจะรู้เลยว่าไข่ชิฟฟ่อนนี่นะครับโอ้โห ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยครับว่ามันนึกว่าขนมเค้กครับสีนี่เหลืองอลามนะครับโอ้โหเมื่อกี้ตอนดูได้ฟังจากเจ๊เองมาเลยครับบอกว่า จะทำไข่ชิฟฟ่อนเนี่ยดีอกดีใจว่าเฮ้ยจะได้กินของฝรั่งไปแล้วแบบไข่ฝรั่งบ้างแต่นี่เขาเรียกว่าเป็นไข่ลูกผสมกับระหว่างไข่ไทยกับไข่ฝรั่งครับเป็นเหมือนไข่เจียวไข่ฟูครับแต่ว่าเป็นไข่ฟูที่เรียกว่าเป็นไข่ชื่อเท่ๆเหรอชิฟฟ่อนครับชิฟฟ่อนครับชิฟฟ่อนเนี่ยมันจะทำให้ไข่ออกมานูนะครับเรียกว่างดงามอลามตาครับแบบ ฟูฟ่องครับเหมือนจานกลมๆแบบขนมเค้กที่ เจ๊เองบอกมันครับโหแบบทำให้บูดี้แบบอยากลุ้นแล้วครับว่าไอ้ไข่ชิฟฟ่อนเป็นไงเอาละครับเพื่อนครับตามเจ๊เองดีกว่าเข้าไปที่ครัวว่าวิธีการทำไข่ชิฟฟ่อนนั้นเป็นไงไปเลยครับ
Okay.
เจ๊เองครับวันนี้เรียกว่าเห็นบุรีบอกเพื่อนๆกับครัวออนไลน์แบบนี้ว่าเจ๊เองเตรียมเมนูไข่อีกแล้วนะครับเป็นไข่ที่เรียกว่าแบบไข่ที่ไม่เหมือนไข่เรียกว่าแบบระหว่างเราโควิด-19มาแล้วเราก็กินไข่นอกจากกินไข่เจียวไข่ฟูไข่ดาวไข่ต้มนะครับเจ๊บอกว่ามันไม่แค่นะครับ
ต้อง
จะเป็นไข่ฝรั่งแบบผสมฝรั่งเรียกว่าไข่ชิฟฟ่อนนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไข่ชิฟฟ่อนมันจะบอกเหมือนขนมเค้กเลยนะครับ
ใช่เหมือนนมเค้กค่ะ
แล้วทำยากไหม
ก็พอประมาณ
คือเทคนิคการทำดีไหมครับยังถ้างั้นเจ๊ช่วยพาไปนะเข้าครัวแล้วทำไข่ชิฟฟ่อนให้ดูด้วยว่ามันจะเป็นเมนูใหม่สำหรับคอชอบไข่นะครับแล้วเราเข้าไปดูกินไข่ชิฟฟ่อนกันนะครับไปเลยลุย
ดีค่ะ
เอาละครับวันนี้เจ๊เอ็งพาเข้าครัวนะครับก็มาเริ่มทำเรียกว่าเมนูที่เรียกว่าไข่ เจียวไข่เจียวธรรมดาก็ไม่ใช่เจ๊เองครับเพราะว่าสูตรชาววังก็เป็นไข่ ฟูวุ้นเส้นไส้กุ้ง หมูบะช่อนะครับแถมเรียกว่าเป็นชิฟฟ่อนนะไข่ชิฟฟ่อนไข่ชิฟฟ่อนนี้เจ๊อยากแบบทันสมัยเป็นไข่ชิฟฟ่อนบ้างครับนี่นะครับก็มีวิธีการนะครับเริ่มต้นในการกับเครื่องปรุงนะครับมีวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นนะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับมีนะครับ
ใส่น้ำลงไป
เครื่องปรุงรสนะครับมีไข่ที่เราเตรียมต้นหอมนะครับหมูบะช่อนะครับกุ้งสดน้ำมันนะครับไข่นะครับตัวสำคัญนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มต้นในการต้มน้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะลวกวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นนะครับเป็นวุ้นเส้นสดนี่นะครับเอาวุ้นเส้นสดมานะครับแล้วก็มาตัด มันจะยาวมากใช่ไหมครับเราก็มาตัด วุ้นเส้นนะครับนี่ครับ เอาวุ้นเส้นมาตัดนะครับ จากวุ้นเส้นเนี่ย มันยาวมากนะครับแล้วก็เอาวุ้นเส้นมาตัดตัดครึ่งหนึ่งก็พอนะครับเพื่อที่จะตอนนั้นไม่ได้เราจะลวกเข้าไปแล้วมันก็จะยาวมากเกินไปนะครับ นะครับ เอากรรไกรตัดนะครับแต่มีตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับพอนะครับแล้วเราก็เอานำเข้าไปในลวกนะครับในน้ำร้อนที่เรา เตรียมมาไว้นะครับในการที่จะลวกนะครับ ลวกวุ้นเส้นนะครับให้ มันสุกในทันทีนะครับแต่วุ้นเส้นที่เป็นวุ้นเส้นสดนะครับมันก็สุกง่ายนิ่มด้วยนะครับสำหรับการที่จะเป็นไส้ของการทอดไข่ชิฟฟ่อนนะครับไข่ชิฟฟ่อนของเจเองครับครัวชาววังครับอันนี้เอาวุ้นเส้นใส่เข้าไปเรียกว่าไปลวกนะครับลวกให้มันเรียกว่าสุกแน่นอนนะครับกับการที่มันก็นิ่มอยู่แล้วสุกแต่ว่าเราเอาชัวร์ๆครับก็คือให้มันสุกดีกว่านะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับที่เราทำการนะครับ ลวกวุ้นเส้นนะครับนี่นะครับลวกอยู่ในหม้อที่เรานำต้มน้ำร้อนนะครับเราลวกเสร็จนะครับเราก็จะนำวุ้นเส้นที่เราลวกครับมาเทออกนะครับใส่ ตะแกรงนะครับ เพื่อให้สะเด็ดน้ำให้มันแห้งออกนะครับ เรียกว่าให้มันวุ้นเส้นแห้งครับแล้วไม่ให้มีน้ำค้างอยู่นะครับ นี่ครับจากนั้นแล้วก็พักครับพักเอาไว้นะครับ รอเดี๋ยวจะนำไปทำให้แห้งครับ เพื่อที่จะใส่ไปกับ ไส้ของวุ้นเส้นของไข่ชิฟฟ่อนของตัวเองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่า วุ้นเส้นก็ผึ่งเอาไว้นะครับ ให้มันแห้งนะครับนี้เราไปทำไส้ก่อนครับ เพราะว่าเวลาเราทอดจะได้สุกแน่นอนนะครับ ก็คือเราต้องนำครับหมูสับนะครับ เรามาสับนะครับ เป็นหมูสับ ที่เรียกว่าสับเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็กุ้งครับ กุ้งครับ กุ้งสดครับ นี่ครับ กุ้งสดครับ เรากุ้งสดมานะครับ มาหั่นเป็นเหมือน เล็กๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะผสมกับตัวหมูสับที่เราสับไปแล้วนะครับ และเอานำไปผัดคั่วนะครับ กับ ในกระทะเพื่อจะเป็นไส้ให้มันเรียกว่าให้มันสุกแต่ไม่ต้องสุกมากเพื่อที่เราจะนำไปทำไข่ไส้ของไข่ชิฟฟ่อนนะครับ นี้เราก็ใช้น้ำมัน นิดนึงนะครับ น้ำมันนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ กระเทียมแล้วก็นำหมูกระช่อกับกุ้งนะครับ ลงไปผัดคั่วกันนะครับ เห็นไหมครับ กลิ่นนี่จะหอมหวนรันจวนเลยนะครับนี่นะครับ หมูปลาช่อกับกุ้งนะครับ เรียกว่า สูตรเด็ดเลยครับเนี่ยของครัวชาววังเจนะครับ เพราะว่ากุ้งกับหมูปลาช่อนะครับ มันเรียกว่ามันลงตัวกันจริงๆครับกับการที่จะทำเป็นไส้ของไข่เจียวชิฟฟ่อนนะครับ ของครัวชาววังเจเองครับไข่เจียวชิฟฟ่อนเป็นไงเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าไข่ชิฟฟ่อนจะเป็นยังไงครับนะครับ
ใส่เกลือไปหน่อย
จากนั้นก็ เหยาะเกลือครับ เกลือนิดนึงขยิบมือหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเพื่อให้เรียกว่าดับคาว
น้ำตาลหน่อย
แล้วก็เหยาะด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับนี่คือสูตรชาววังของตัวเองครับทุกอย่างอะไรก็น้ำตาลมะพร้าวนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งเพื่อให้รสชาติของ เครื่องปรุงของตัวไข่แล้วก็เนี่ยนะครับน้ำปลานิดหนึ่งนะครับ
นิดหนึ่ง
น้ำปลานิดหนึ่งนะครับให้มันหอมนะครับเสร็จแล้วก็
ให้หอม แล้วก็น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับขาดไม่ได้ครับ น้ำมันหอยเนี่ยเป็นตัวเรียกว่าตัวที่เคลือบนะครับ ความลงตัวของ ไส้เนี่ยของมันได้อย่างแนบนวลแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงก็คือพริกไทยครับพริกไทยนะครับ เรียกว่าตำรับชาววังของตัวเองนี่ต้องใส่พริกไทยนะครับ โอ้ในกับกุ้งกับหมูสดกับหมูบะช่อนะครับ แต่เราไม่ต้องให้มันสุกมากเพราะเดี๋ยวเราต้องนำเอาตรงเนี้ยไส้นี้เข้าไปในไข่เพื่อที่เราจะทอดนะครับ ที่เราจะทอดมาเป็นไข่ชิฟฟ่อน เป็นไข่เจียววุ้นเส้นชิฟฟ่อนนะครับ ที่หาทานยากนะครับกับการ ทานไข่ชิฟฟ่อนแบบนี้นะครับ คือไข่เจียวธรรมดามันก็โลกไม่จำใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวก็หั่นต้นหอม
ต้องเป็นไข่เจียวชิฟฟ่อนนะครับ แล้วก็หั่นใบหอมนะครับนะครับ หั่นใบหอมนะครับ หั่นใบหอมเพื่อที่จะเตรียมนะครับ ที่จะนำมาสำหรับเวลาเราจะ ทอดไข่ทีนะครับ นะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็เราก็มาเตรียม เครื่องปรุงนะครับ อันนี้ เรียกว่าเป็นการทำ ไส้ของกุ้งกับหมูบะช่อนะครับขลุกขลิกขลุกขลิกได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมโอ้โหกลิ่นหอมหวนรันจวนใจเลยนะครับครับ ให้เรียกว่าแห้งๆพอดีพอดีครับเพื่อเราจะต้องไปใส่ในไส้ลำไส้ไข่นะครับในไข่ชิฟฟ่อนนะครับ นะครับ โอเคนะครับอันนี้เราก็พักเตาไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาเตรียมไข่ที่เราจะเตรียม อันครับนี่นะครับตอนนี้ก็ จากไข่นะครับเราที่เราจะนำมาครับเราก็มาตีนะครับใส่ใน ภาชนะที่เราไว้ตีไข่นะครับนะครับ เราก็ใช้ประมาณไข่สัก5 ฟองนะครับ ในการที่จะ ตีไข่นะครับเนี่ยทำไข่ชิฟฟ่อนนะครับ ไข่เจียววุ้นเส้นชิฟฟ่อนนะครับเนี่ยเรียกว่าพอเรา ตีให้มันรัวๆให้มันได้แบบว่าได้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กับการไข่เสร็จเราก็ใส่ต้นหอมนะครับ
ใส่วุ้นเส้น
ใส่ต้นหอมเข้าไปนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ใส่นะครับเครื่องปรุงนะครับในไข่นะครับจะมี นะครับน้ำปลานิดนึงนะครับผงปรุงรสนะครับ
น้ำปลา
ผงปรุงรสนะครับ ครับปรุงรสหน่อยหนึ่งแล้วก็นะครับ แล้วก็มานะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ
เติมน้ำมันหน่อย
น้ำมัน และที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับมีเทคนิคเลยครับ คือต้องใส่น้ำมันนะครับ เข้าไปเพื่อจะเคลือบให้ตัวไข่นะครับฟูขึ้นมางดงามมากเลยครับ นี่คือเทคนิคการ ทำไข่ชิฟฟ่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยอีกนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันหอยเพื่อช่วยให้ตัวไข่เนี่ยนะครับ รสชาติเนี่ยเด็ดสระตีเลยครับ นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่พริกไทยเหยาะพริกไทยอีกนิดหนึ่งนะครับ เหยาะพริกไทยอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ไปคนให้เข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันดีแล้วนะครับ
ใส่
เราก็ใส่วุ้นเส้นนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับ ตัวเอกของเรื่องก็จะทำให้ไข่ชิฟฟ่อนเนี่ยฟูฟ่องครับกับวุ้นเส้นที่ใส่ไปนี่นะครับ นี่ครับ ใส่วุ้นเส้นไปแล้วนะครับ วุ้นเส้นเราที่เราลวกแห้งดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับวุ้นเส้นนะครับ
ร้อน
ใส่วุ้นเส้นลงไปในไข่นะครับ ครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็ตีตีรวนรวนกันนะครับ ให้เราต้องตีให้แตกๆอย่าให้มันจับเป็นก้อนนะครับเพราะเดี๋ยวทอดไปแล้วมันจะไม่สวยครับ ต้องให้มันไข่วุ้นเส้นกับไข่เนี่ยกระจายแผ่เต็มในตัวที่เราตีในไข่ครับ ให้มันออกไม่เป็นจับตัวเป็นก้อนเป็นแผ่นนะครับ เป็นก้อนๆให้มันกระจายให้ครบเนี่ยเราถึงได้เทคนิคในการที่จะทอดไข่ชิฟฟ่อนให้ฟูฟ่องนะครับ เห็นไหมเราต้องดึงขึ้นมาเรียกว่าแตกเส้นวุ้นเส้นไม่จับตัวกันเป็นก้อนเป็นกำนะครับเรียกว่ากระจายออกเป็นทั่วไปแล้ว เพื่อเรา ดูมั่นใจว่าชัวร์ดีแล้วนะครับ เราก็ค่อยใส่ไส้ของมันนะครับ คือกุ้งกับหมูบะช่อที่เราทำเอาไว้แล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ เอามาใส่นะครับ รวมกันนะครับนี่เลยครับ นะครับเทเข้าไปนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นทั้งกุ้งทั้ง หมูบะช่อนครับเราก็ตีนะครับ ตีให้มันเข้ากันอีกครับตีไปตีไปให้มันเข้ากันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันไข่เดียวกันนะครับ เรียกว่าพอลงตัวแล้วถึงจะเริ่ม ตั้งกระทะเตาทอดแต่ว่าการทอดไข่ชิฟฟ่อนนะครับเทคนิคอย่างนะครับอย่าใช้กระทะนะครับเพราะกระทะมันจะแบนมันจะไม่ฟูฟ่องขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เป็นแบบว่าเหมือนหม้อที่เราต้มยำอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะทำให้การ ไข่แบบนี้ได้ฟูขึ้นมานะครับสวยๆงามและการทอดไข่อันนี้ในชิฟฟ่อนเนี่ยมันต้องใช้ น้ำมันเยอะหน่อยนะครับน้ำมันเยอะในการทอดเพราะว่าถ้าใช้น้ำมันน้อยนะครับหรือขี้เหนียวน้ำมันเนี่ยไข่ชิฟฟ่อนจะไม่ฟูฟ่องนะครับเรียกว่าต้องลงทุนน้ำมันหน่อยนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันให้มันเรียกว่า พอดีการที่จะ เจียวไข่นะครับ ไข่ชิฟฟ่อน ไข่ธรรมดาโลกไม่จำครับไข่เจ๊เองไข่ชิฟฟ่อนครับโลกถึงจะจำนะครับนี่ครับเปิดไฟเลยนะครับแล้วเราก็เทน้ำมันนะครับน้ำมันต้องใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะน้ำมันจะเป็นตัวท่วมแบบให้ไข่นะครับอยู่ มีที่ขยายตัวที่จะพองเข้ามาแล้วก็ฟูฟ่องเลยครับนี่ครับเห็นน้ำมันนะครับ นี่ครับเนี่ยครับโอเคแล้วนะครับแต่ให้รอให้กระทะร้อนนะครับถ้าเกิดเราทอดตอนที่ไม่ร้อนนะครับมันก็จะดูไข่จะไม่ฟูฟ่องนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้กระทะร้อนครับพอกระทะร้อนแล้วถึงจะใส่ไข่เข้าไปนะครับนี่ครับไข่แล้วก็ตีให้มันแบบเรียกว่าพร้อมไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับในการที่จะเอาไว้ทอดนะครับระหว่างที่เรารอ น้ำมันเดือดนะครับเพราะการทอดไข่ชิฟฟ่อนนี่นะครับ ต้องให้กระทะเรียกว่าความร้อนฟูไฟแรงนะครับเพื่อที่ให้ไข่เนี่ยฟูขึ้นไปทันทีแล้วเราก็ไม่กลับบ่อยนะครับก็คือแบบรอให้มันฟูฟ่องทุกอย่างที่เราใส่ไส้ในไข่เนี่ยมันก็คือสุกเกือบหมดแล้วมันไม่ต้องกังวลว่าหมูจะไม่สุกกุ้งจะไม่สุกครับรับรองได้สุกแน่นอนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าวันนี้ น้ำมันนะครับเริ่มแบบนะครับนะครับเริ่มแบบ รู้สึกกระดุ้งสะดุ้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอให้มันร้อนจัดนะครับสะดุ้งแล้วเราค่อยเทไปทีเดียวนะครับรอดูจังหวะนะครับเทก็ดูจังหวะนี้แล้วก็ไปดูไข่นะครับเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ไปใน กระทะนะครับเอ้ยหม้อต้มนะครับก็ยังโหน่าทานอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวดูนะครับว่าไข่ชิฟฟ่อนของเจ๊เองเนี่ยจะออกมาสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับตอนนี้เจ๊ก็บอกขอทันสมัยนี้กินไข่ชิฟฟ่อนบ้างนะหากใครอยากกินไข่ชิฟฟ่อน ก็มาดูเมนูนี้เมนูของเจ๊เองครัวชาววังนะกับไข่ชิฟฟ่อนนะครับเป็นไงครับน้ำมันเดือดดีหรือยังครับ ดีครับเจ๊ดียัง ดียังลองทดลองฟูไหมถ้าฟูก็เรียกว่าได้ใช่ไหมดูการหยอดไข่ไปนะครับโอ้โหว้าวว้าว นี่ครับโอ้ เห็นไหมครับโอ้โหขึ้นมาพองเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเห็นไหมไข่ฟูฟ่องเลยครับกับการทำไข่ชิฟฟ่อนครับนี่ครับ มองขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าไข่มันสุก เด็ดสลติเลยครับนี่ครับไข่ชิฟฟ่อนครับฟูฟ่องทั้งฟูทั้งฟองทั้งไส้วุ้นเส้นหมูสับกุ้งนะครับเครื่องปรุงต่างครับทำให้ไข่ชิฟฟ่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับจากการตอนนี้เราก็เริ่มไฟกลางๆได้เลยครับเพราะว่ามันฟูขึ้นมาแล้วนะครับรอให้มันสุกๆแล้วก็เอาใบพายครับซอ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 ให้มันสุกให้ทั่วครับแล้วเราก็รอจังหวะดีพอเรากลับอีกด้านหนึ่งมันสุกแล้วก็เตี้ยวใช้ได้แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยมันก็สุกหมดแล้วนะครับ ดูแค่หน้าต่างมาสิครับน่าทานอะไรอย่างนี้ครับดูดิทั้งน้ำมันฟูขึ้นมานะครับไข่เนี่ยรับรองได้ว่าฟูแน่นอนนะครับคนที่อยากทานไข่เจียวธรรมดาลองไปจำต้องมาทำนี่ครับไข่ชิฟฟ่อนของเจ๊เองกับครัวชาววังของเจ๊เองนะครับรับรองได้ว่าไข่ชิฟฟ่อนนะครับจะทำให้เพื่อนๆลืมไข่เจียวธรรมดาไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างนี้เลยครับเพราะไข่เจียวชิฟฟ่อนนี้ครับเรียกว่าเป็นลูกครึ่งครับเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งนะครับเป็นไข่เจียวที่ว่าประยุกต์นะครับระหว่างให้มันดูเป็นทันสมัยอินเตอร์นะครับในระหว่างนี้ครับแล้วเรากักตัวโควิดแล้วก็กินไข่ชิฟฟ่อนนะครับเขาเป็นเกณฑ์เมนูไข่ที่เราทำง่ายๆนะครับสามารถ นำไปประยุกต์ทำอะไรได้หลายอย่างครับกับไข่ชิฟฟ่อนนะครับดูสิครับโอ้โหไข่มันเข้าเต็มเลยครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเราก็ถ้าข้างล่างจะเริ่มดียังถ้าเริ่มดีก็จะเริ่มกลับนะครับ ข้างล่างสูงไปครับเจ๊เองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังครับก็รออีกสักแป๊บนึงนะครับให้ไข่มันฟูฟ่องแต่ที่แน่ตอนเนี้ยหน้าตาของมันเนี่ยโอ้โหน่าทานอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ใช้ตะหลิว กลับต้องใช้สองอันดีนะกว่าจะกลับได้ถ้ามันกว่าจะกลับด้านได้อะมันก็ต้องใช้ช่วยกันใช่ไหมฮะ นะครับกว่าจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าพอกลับมาอีกด้านหนึ่งถ้าสุกด้านหนึ่งก็คือจะเรียกว่าสุกแล้วนะครับ นะครับ นะครับ สุกไหมครับสุกดีไหมครับอีกด้านหนึ่ง
ยัง
อย่างถ้าสุกดีมันก็จะกลับอีกด้านหนึ่งก็จะสวยสดงดงามเลยนะครับ ต้องใช้แบบไม้ไผ่อีกอันไหมครับในการที่กลับอีกด้านหนึ่ง นะครับ มีตะหลิวมาช่วยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเหลืองดียัง เหลืองดีแล้วก็
ยัง เดี๋ยว
เฉพาะเราใช้ไข่เยอะนะครับไข่มันเลยหนานะครับหนาแล้วก็ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการที่จะกลับอีกด้านหนึ่งเพราะกลับอีกด้านหนึ่งก็จบแล้วก็เรียกว่าเก็บเครื่องมาขึ้นได้เลยนะครับ
เอาหม้อนั้นมากลับไป
เอานะครับตอนนี้เรามาดูการกลับข้างของไข่นะครับอีกด้านหนึ่งเพราะเราต้องให้มันออกมาสวยงามก็เลยใช้เปลี่ยนหม้อนะครับในการที่จะกลับข้างนะครับเพื่อให้ มาสวยงามมากครับนะฮะเห็นไหมเนี่ยครับตอนนี้ ไข่นะครับกลับมาอีกด้านหนึ่งครับสวยงามเลยครับนี่ครับ ไข่ชิฟฟ่อนนะครับสวยงามนะครับไม่เรียกว่าเนี่ยฝีมือเจ๊เลยครับไม่มีคำว่าไหม้เลยครับหรือดำๆเลยให้มันเสียรูปทรงของมันเลยครับนี่ครับก็เรียกว่าเป็นการใช้หม้ออีกอันมาช่วยในการที่จะทำให้อีกด้านหนึ่งนะครับ ออกมาสวยงามแล้วไข่ก็ฟูนะครับโอ้ไข่ฟูอ้วนนะครับเรียกเป็นชิฟฟ่อนที่เราทำให้เราน่าทานมากครับนี่ครับไข่ชิฟฟ่อนครับของเจ๊เองครับครัวชาววังครับ ไข่ลูกครึ่งนะครับระหว่างไทยกับฝรั่งนะครับอยากเท่อยากทันสมัยก็ต้องกินไข่ชิฟฟ่อนครับไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดาธรรมดาธรรมดานะครับเป็นไข่ชิฟฟ่อนที่จะทำให้ เพื่อนๆนะครับลืมไข่เจียวไข่ฟูทั้งหลายหมดเลยครับนี่ครับเรียกว่า เสร็จทั้งสองด้านใช่ไหมครับเจ๊ งั้นเดี๋ยวเราก็ ดับไฟแล้วก็เตรียมใส่จานเลยใช่ไหมครับเพราะว่า ความลงตัวของมันลงตัวแล้วนะครับสุกทั้งสองด้านแล้วก็ดับไฟใช่ไหมครับ
ดับแล้ว
ดับไฟนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราใส่บนจานแล้วก็ดูวิธีการนะครับ เทลงบนจานก็ คือตักขึ้นจานแล้วเพราะเรากลับด้านแล้วนะครับก็คือเทลงบนจานเดี๋ยวต้องวิธีการตักก็อาจจะต้องใช้เทคนิคในการตักนิดนึงเพื่อให้ มันขึ้นมาไม่เสียหน้าตามันนะครับ นะครับ
เทน้ำมันออก
เทน้ำมันออกหน่อยนะครับ ให้น้ำมันออกเพราะว่าเราไม่อยากทาน อ้วนมากนะครับ เทน้ำมันออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นะครับ แล้วก็มานะครับ จะลำบากหน่อยครับเอาคว่ำดีกว่านะ <laughs> คว่ำดีกว่านะครับ
ร้อน
ร้อนร้อนร้อนนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันร้อน
นี่ครับ คว่ำแล้วนะครับนี่ครับดูการคว่ำไข่ชิฟฟ่อนเลยครับเปิดฝามาโอ้โห นี่แหละครับว่าเหมือนขนมเค้กเลยครับไข่ชิฟฟ่อนครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวฟูขึ้นมานะครับเป็นเหมือนขนมเค้กที่เรา ทำเลยครับเนี่ยเราจัด Happy Birthday to you ได้เลยครับเวลาใครจัดวันเกิดแล้วแบบว่าไม่มีเค้กครับทำนี่ครับไข่ชิฟฟ่อนนะครับแล้วก็สามารถเรียกว่าทำเป็นเค้กวันเกิดได้เลยครับโอ้โหดูนะครับ โอ้โหสวยขนาดนี้เนี่ยไข่ชิฟฟ่อนนะครับ ต้องโรยพริกไทยหน่อยไปเนี่ย โอ้ แซ่บหลายเด้อไม่เคยกินไข่แบบนี้มาก่อนเลยไข่ชิฟฟ่อนมันทำไมสวย ฟูตั้งนี่ถ้าไม่บอกก็เป็นขนมเค้กก็เชื่อนะครับว่าเป็นขนมเค้กไข่แต่นี่คือไข่ชิฟฟ่อนครับไข่ไส้วุ้นเส้นกุ้งหมูสับเรียกว่าโอ้โหแค่นี้นะครับน้ำลายไหลน้ำลายยืดครับกับ การทำไข่ชิฟฟ่อนของตัวเองครับครัวชาววังนะครับที่เรียกว่าโอ้โหเด็ดสลตีครับอร่อยผักชีหน้าใส่หน้าหน่อยโอ้โหงดงามอะไรอย่างนี้ครับโอ้โห สุดยอดอยากทานอยากทานอยากทานแล้ว ว้าว โอ้ นี่เลยครับไข่ชิฟฟ่อนของเจ๊เองครัวชาววังครับ แอนแอนแอนเนี่ยครับไข่ชิฟฟ่อนของเจ๊เองครับไข่ชิฟฟ่อนไข่ชิฟฟ่อนครับเห็นไหมครับว่าหน้าตามันเหมือนขนมเค้กเลยถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยว่ามันเป็นไข่ชิฟฟ่อนหากเพื่อนๆเคยเรียกว่า เคยแบบทานแต่ไข่ฟูไข่ดาวไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นนะครับลองนะครับมาเปลี่ยนเป็นไข่ชิฟฟ่อนนะครับของครัวออนไลน์แบบนี้ครับโดยเจ๊เองนะครับ เทคนิคการทำ ไข่ชิฟฟ่อนนี่ก็ไม่ยากครับแค่ใช้ไข่เปลืองหน่อยครับมีวุ้นเส้นมีกุ้งครับสับมีหมูสับนะครับเพียงว่า คลุกเข้ากับเทคนิคเคล็ดลับที่เจ๊เองบอกว่าต้องใส่นั่นใส่นี่อะไรครับแบบให้มันปรุงรสชาติหมดแล้วทอดวิธีไงการทอดยังไงให้แบบมันฟูเด้งดึงหนาขึ้นมาเหมือนขนมเค้กอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เนี่ยไข่ชิฟฟ่อนครับไข่ชิฟฟ่อนเนี่ย หาทานยากครับหากเมื่อได้ทานไข่ชิฟฟ่อนแล้วจะรู้สึกว่าลืมไข่ทุกอย่างเลยครับนี่ครับการทานไข่ชิฟฟ่อนต้องเรียกว่าใหญ่ๆอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเหมือนกับวันเกิดใช่ไหมครับ Happy birthday to you เอาที่ปักตรงนี้ใช่ไหมปักตรงไข่ชิฟฟ่อนนะแล้วก็จัดล้อมกลุ่มนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้ขนมเค้กไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เนี่ย Happy birthday ให้ตัวเองดีกว่า <laughs> จะกินไข่เลยครับนะครับแล้วก็ วิธีการกินไข่ชิฟฟ่อนครับต้องตัดครับนี่ครับต้องตัดนะครับนี่ครับวิธีการครับ ตัดแบบว่าขนมเค้กครับนี่นะครับ
Okay.
เห็นไหมครับตัดไปก็จะหูดึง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 นะ นะครับแล้วเราก็ตัดนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ นะสวยยังแต่นี่ถ้าจะเป็นแบบชิฟฟ่อนก็ต้องเอาแบบสามเหลี่ยมชิฟฟ่อนหน่อยเนี่ย นี่ชิฟฟ่อนเงี้ย นี่ครับแล้วก็เห็นไหมครับ ว้าว ว้าวเหมือนขนมปังขนมเค้กครับนี่ชิฟฟ่อนเลยไหมครับโอ้โหเป็นชิ้นสามเหลี่ยม ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นไข่อะนึกว่าขนมเค้กชิฟฟ่อนไข่ชิฟฟ่อนเขาจะเองครัวออนไลน์ by Moody มันน่าลิ้มน่าลองอะไรอย่างนี้จิ้มกับนะครับซอสแดงๆนะครับ หมูที่จิ้มเลยครับโอ้ย แล้วก็ลิ้มนะครับ แตะทีนึง
Okay.
ฟินอ่ะ มันฟินอ่ะ นุ่มลิ้น ละมุนละไม สุดยอด ไม่กินข้าวอ่ะกินแต่ไข่ชิฟฟ่อนอย่างเดียวอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนได้ไปยุโรปอ่ะ กำลังจะบินไปยุโรปบนท้องฟ้ากินไข่ ชิฟฟ่อนที่หลังวันเกิดเอาไข่ชิฟฟ่อน Happy Birthday ดีกว่านะ เนี่ย วันเกิดเที่ยวเนี้ยเร็วเนี่ยมูดี้บอกเจ๊เองว่า ทำไข่ชิฟฟ่อนนี้ได้ป่ะ Happy Birthday เรียกว่า นี่เราไปกินขนมเค้กเบื่อมันกินเค้กแล้วมันเอียนเนยแล้วก็ อ้วน <laughs> แต่กินไข่ชิฟฟ่อนนี่ ไม่เอียนนะมันแล้วก็ไม่มันเยิ้ม
Okay.
เนาะ แล้วก็ มันฟู ตัวเนื้อไข่มันฟูพอแตะ เข้าลิ้นนะ เครื่องปรุงที่กินอยู่นะครับมันละมุนละไมหอม รสชาติของ ไข่ชิฟฟ่อนเนี่ย บอกได้เลยว่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดของการ ทานไข่มาตั้งแต่กินไข่มาสารพัดไข่ไข่ลูกเขยไข่อะไร มาเจอไข่ชิฟฟ่อนเนี่ย ต้องยอมแพ้หลีกทางให้ ไข่ชิฟฟ่อน ที่ขนาดชิ้นเดียวนะ ที่เดียวของชิฟฟ่อนที่ผ่ามาแบบขนมเค้กนะ ยังคืนนานอยู่เลย ทั้งหมดจานเนี่ย ใครจะไหว <laughs> ปรากฏว่าบุดีก็ไม่ยังสมัครเป็นแชมป์นัก ขนาดแดกแบบคนอื่นไม่ได้ครับ คงต้องกินได้แค่เท่าที่กินได้แต่ว่ามันอร่อยค่อยๆกินค่อยๆทานไปครับให้มันลงตัวแกก็เสียดาย ละมุนละไม ไข่หายแล้ว โคตรอร่อยเลย ไม่เคยกินไข่ชิฟฟ่อนสูตรตัวเองเนี่ย สุดยอดครับ เพื่อนๆครับเพื่อนอยากรู้เทคนิคเคล็ดลับการทำเมนูต่างจากไข่อะไรที่จะตามอีกที่แบบที่จะมีมาอีกเพื่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง นะครับกระดิ่งกิ้งแสดงว่า มีเมนูมาบอกเพื่อนแล้วเขาเอาตัวว่ากิ้งรู้ยังวันนี้มีเมนูอะไรมาฝาก ใช่ไหมอย่าลืมกดกระดิ่งครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเมนูอะไรที่เจ๊เองเขาเตรียมมาให้เนี่ยเมื่อจะเด็ดสุดแซ่บเวอร์แค่ไหนครับแต่วันเนี้ย วันนี้บอกว่าไข่ชิฟฟ่อนเจงอ่ะ บอกได้เลยว่า กินแล้วไม่อ้วนเพราะไม่กินกับข้าว กินเปล่าๆสุดยอดเพราะมันก็ไม่เอียนไม่เค็มเรียกว่ารสชาติเนี่ยเด็ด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  ก็อย่างที่อาจารย์ที่ก็บอกว่าถ้ากินไม่ได้ก็เททิ้งสิเทโง่เหรอเพราะเนี่ยมันเป็นไข่ชิฟฟ่อนที่สุดยอดเลิศเลอ เออวังอลังการทิ้งให้โง่เหรอใช่ไหมอาจารย์งั้นทิ้งให้โง่ไปกินก็กินไข่ชิฟฟ่อนต่อกินกันต่อกันนะกับไข่ชิฟฟ่อนของเองกับครัวออนไลน์
Okay.
by Moody